กลับมาสู่รายการเราอีกครั้งครับนี่คือ Twilight Show และนี่ก็คือช่วง Live Show นะครับช่วงของความสนุกสนานและเสียงหัวเราะนะครับวันนี้ท่านจะได้พบกับตลกผู้อุทิศตัวให้กับสังคมตลกผู้ทำทุกอย่างแบบชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นยอดนักสู้จริงๆไม่มีใครสู้เท่าเขาได้อีกแล้วตลกของเราคนนี้โน๊ตเชิญยิ้มและชาวคณะครับ
อ้า เพิ่นบอกว่าเมืองอีสานสิแห้งแล้งก็แห้งแต่ลมฝนเพิ่นว่าอาอาอา แต่น้ำใจคนอีสานแม่นบ่มีวันแล้งเพิ่นว่าอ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 าเสียงพิณเสียงแค้นเห่าเสียงกองเหย้าดังตุ่มเตือนเพิ่นว่าอาอาอาเอ้าเชิญพระเจ้าพี่น้องมาซอยตุ่มไปซอยเสียเพิ่นว่าอาอาอาเอ้าให้มาพากันสร้างเมืองอีสานให้สวยซุ่มอาอาอาเอ้าฝนสิตกเขาสิตุ่มป่าสิเต้นหยาดโป่งไส้เพิ่นว่าอาอาอาสุขที่มันเสมอมั่นเครือเก่าอาอาอาเขาคือเราจะเห็นเจ้าดอกเทียเดียวอาอาอาอ้าวหานี่ว่าแล้วยาวยาวยาวแล้วไปยาวยาวแล้วไปยาว คอยสิเว้าเรื่องเก่าเดิมดาการละเอาพวกแรกหมาเห็นมาโดนแล้วรถสองแถวมาเป็นสั้นๆกันมากัดกันละเลยกันจังว่าตั้งหลังคาแล้วก็ตักเจหน่อยเสื้อสักจากพ้นเสียงลำโพงละเพื่อดังจดจดก่อครัวตาไก่ละประเดประดอสายเด้อเด้อสายเด้อประเดเด้อสายเด้อจับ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 
โอ้ยสุดสุด
เอาเด้อปะนีละพ่อเอาเด้อปะนีละแม่ว่าเดี๋ยวเงาเงาเงาละปะเงาเงาเงาละปะเงาเงาเงาสีเบาเรียกเก้าเดิมตาค่ะบนผ่านละเอาพวกแรกหมาเห็นมาโดดแล้วรถสองแถวแบกเป็นตันตันหยัดหมากัดกันอะไรกันจังว่าละปะเดปะนอสายเด้อเด้อสายเด้อปะเด้อเด้อสายเด้อจับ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 
โอ้ยข้าวเหนียวจงเจริญ
เอาเด้อปะนีละพ่อเอาเด้อปะนีละแม่ว่าเดี๋ยวเงาเงาเงาละปะเงาเงาเงาละปะเงาเงาเงาไปสีเบาเรียกเก้าเดิมตาค่ะบนขาแล้วพวกแรกหมาเห็นมาโดดแล้วรถสองแถวแบกเป็นตันตันหยัดหมากัดกันละเลยกันจังว่าทึ่งราคาเราก็ต่างแค่หน่อยเสื้อจากจำพ้นเสียงลำโพงลำโพงดังจดจดก่อครัวท่าไก่ละปะเดปะนอสายเด้อเด้อสายเด้อปะเด้อเด้อสายเด้อจับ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 
โอ้ยแซ่บแซ่บ
เอาเด้อปะนีละพ่อเอาเด้อปะนีละแม่มาเดี๋ยวยาวยาวยาวละปะยาวยาวยาวละปะยาวยาวยาวไปสีเบาเดี๋ยวเก้าเดิมตา
อ๋อเฮ้อะเดี๋ยวตาย
เป็นไรหัวหน้า
อ้าวฮะนี่
อันนี้ว่าเรา
แต่ฉันเป็นแกฉันอ้าวอีกเที่ยวนะเนี่ย
เห็นหัวหน้าเหนื่อย กลัวหัวหน้า
ใครเหนื่อย
ว่าเห็นหัวหน้าเหนื่อยไม่เห็นเหรอ
โอ้ยไม่เหนื่อยธรรมดา
เอาเด้อปะนีละพอเอาเด้อปะนีละแม่ว่าเดี๋ยวยาวยาวยาวละปะยาวยาวยาวละปะยาวยาวยาวคอยสี่เบาเดี๋ยวเก้าเดิมด่าละปะเด้ปะนอสายเด้อใส่เด้อปะเด้อเด้อใส่เด้อจับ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  เอาเด้อปะนีละพอเอาเด้อปะนีละ
ไม่มีมุกอื่นเลย
เอาแล้วบอกหัวหน้าพี่เหนื่อย
มุกอื่นก็ทำเหนื่อยได้
เป็นไปได้บ่ล่ะพ่อใหญ่
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย
แล้วเมื่อกี้บอกไม่เหนื่อย
แกเป็นใครอ่ะ
เอาก็น้องพี่
แกเหมือนกระลอกเจ็บๆยังไงก็ไม่รู้นะ
แข็งแรงดีพี่ ผมแข็งแรงดีครับ
โอ้กระลอกแต่งตัวหล่อไปไหนมาเนี่ย
อ๋อวันนี้ไปโรงพยาบาลมาพี่
ไปทำไมอ่ะ
พาเมียไปเอาลูกออกครับ
อ๋อเมียคลอด เมียคลอดแล้ว
เมียผมทานลูกหมาเข้าไป
เศรษฐกิจมันทำอย่างนั้นใช่เหรอ
โอ้โหเป็นแย่พี่
และ อือหือแต่งตัวเป็นน้ำผลไม้มาลีเลยให้แก แกไปไหนมาเนี่ย
ไปช่วยพ่อขับเครื่องบิน
อ๋อที่ดอนเมือง
แดดเดลมิด
แล้วไปไหนมา
พาพ่อไปหาหมอ
อะไรอะไรก็ก็
<laughs> คือว่า พระอีพอไปหาหมอพอข่อยว่าสบายก็ยังว่าพอยังยางไปยางม่านมากันล่อเมียแล้วกับเมียกับเมียเนาะเนาะเนาะ
อะไรนะ
เอาหมอไอพอข่อยว่าสบายข่อยก็เบิ้งพอข่อยละเนาะเนาะเนาะ
ไอ้จิโกพม่าช่วยแปลให้ฟังนะ
สิหาอีหยังอ้ายเจ้าก็เบิ้งดีๆที่เราว่าข่อยเป็นจังไหนแล้วเจ้าก็เบิ้งตีละเนาะ
เฮ้ยแกพูดภาคกลางสิ
บอกกลางจะไหนผมพ้นสารคาม
ผมฟังไม่รู้เรื่อง
เป็นหยังสิฟังบ่รู้เรื่อง
ฉันยังเรียนไม่ถึงแก
สิไปเรียนสิได้อ้ายเอาจังสิบ่เลิกงานให้ยืมเงินแสนหนึ่งเอาบ่
อีหลีติ
แน่ อยู่เฉยๆได้ไหมอีชัย
หัวเราะอะไรนางมาลาย
มีคนเขาบอกว่ากระลอกในเวลาดูรายการทำไมชอบเล่นเป็นผู้หญิงทำไมบทอื่นเล่นไม่ได้
เอาเล่นได้ครับพี่
แล้วทำไม
แต่ที่ที่เล่นเป็นผู้หญิงเพราะบางทีชอบไงฮะ
ชอบผู้หญิง
ชอบผู้หญิง
จริงอ่ะ
เอ้าชอบขนาดเมียพี่ผมยังชอบเลย
เกี่ยวอะไรกับเมียผม
นับนับนับถือการไงครับพี่ครับพี่
เหรอฮะ มีบางคนเนี่ยอยากจะทราบว่าเด็กๆของผมเนี่ยแต่ละคนนะฮะวงดนตรีของผมเนี่ยนะครับวงดนตรีมหาสนุกของผมไปแสดงที่ไหนจะต้องมีเด็กๆพวกนี้นะครับนักดนตรีพวกนี้ฝากด้วยนะครับเด็กกำพร้าทั้งนั้นนะครับ
โอ้
ทุกคนเป็นเด็กกำพร้าวัดสระแก้วทั้งนั้นแหละฮะ
รุ่นไหนอะ
ไอ้นี่นู่นนู่นอาจารย์เป่าแซกนี่ครับผู้มีเกียรติครับฝากไว้คนครับคนนี้ครับ
ใครเลย
กล้องกล้องจับหน่อยฮะ นี่ครับน้องชายของจตุพลชมพูนิชครับ
อืมใครฮะ
จตุจักรนครเกษมครับ เกี่ยวกับไป
รถติดเลย ไปทำไมรถติด
ฮะ รถติดเหรอ
รถติดพี่
รถติด ทำยังไงถึงรถติด
อืมก็
เพราะเครื่องดี
ใช่พี่
บุญไหลนี่คนจังหวัดอะไรอ่ะ
มหาสารคามครับ
มหาสารคามโยมอำเภออะไร
อำเภอนาเชือกครับ
แกคนจังหวัดอะไร
จะ มหาสารคามไงหัวหน้า
มหาสารคาม
ครับ
แล้วแล้วไปนี่ถึงร้อยเอ็ดก่อนไหม
ยังไม่ถึงก็ถึงบุรีรัมย์ก่อนครับ
มาจากหนองคายอ่ะ
โอ้ถึงถึงก่อนครับ
แกคนจังหวัดอะไร
เจ้า ก็มหาสารคามไงหัวหน้าเออเนาะเจ้าก็บอกไปตัวเป็นคนมหาสารคามแต่ละเนาะเนาะเนาะ
มาเกาะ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  เออเกาะทั้งวันและเลคนจังหวัดอะไรอ่ะ
คนอ่างทองฮะ
อ๋อ
เอาบ้านเดียวกันนี่
คนละบ้าน
บ้านเดียวกัน
เฮ้ยมึงกลับมา มึงไปไกลๆเนี่ยไอเลมันอยากมีหนวดเหมือนผมหนวดมันไม่มีไปเอาเนยทา แล้วไปเมาหลับหมาเลียหน้าเละไปหมดเลย แล้วเกศมันจะหน้าเลย
อายอายดีจัง
พี่น้องก็เชียร์กันครับไอเลอยากหน้าเหมือนผมหน้าตาดีทั้งบ้าน <laughs> สังเกตพี่เนาะสังเกตพี่น้องแต่ละคนปากเหงื่อ
ทำเหมือนซะด้วยนะครับทำเหมือนแต่อะไรมันจะสนุกสนานเดี๋ยวมาดูความสามารถของแต่ละคนครับครับสิ่งที่จะทำให้รายการของเราอยู่ได้แล้วเราก็ยังต้องได้มากันบ่อยๆ
ถูกต้อง
อ่ะจะบันทึกเทปเตรียมตัวเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม โฆษณา เมื่อกี้บุญไหลบอกเป็น
เฮ้ยทางนี้ทางนี้พี่
พูดไปตั้งนานมันจะรู้สึกอยากเป็นบุญไหลที่ท่า
เพิ่งนึกขึ้นได้
มานึกขึ้นได้นึกขึ้นเข็มสิ ไอ้จอร์จนี่แต่งตัวถามจริงแกแต่งตัวตั้งแต่ต้นกรุงศรีหรือเปล่าวะเนี่ยแกยกกองทัพมาแล้วก็ไม่กลับบ้านเลยอยู่ต้นรัตนโกสินทร์เลยเหรอ
ชอบเมืองไทย
ชอบเมืองไทย
เมืองไทยน่าอยู่
ร้องเพลงเมืองไทยได้ไหม
ได้
เพลงอะไรครับ
เพลงชาติ
แหมเกิดเป็นคนไทยร้องเพลงชาติไม่ได้ก็แย่เออนี่เป็นคนอีสานร้องเพลงภูไทยได้ไหม
แกฟังได้ไหมล่ะ
ไอ้ผมมาฟังได้อยู่แล้วแกร้องได้ไหมล่ะ
ไอ้ผมก็ร้องได้อยู่แล้วแกจะฟังเป็นหรือเปล่าล่ะ
แกร้องเพลงอะไรได้
แกฟังเพลงอะไรเป็นอ่ะ
ผมฟังได้ทุกเพลง
ผมก็ร้องได้ทุกเพลงแหละ
แกจะร้องเพลงอะไร
แกจะฟังเพลงไหน
เอางั้นแกร้องเลย
งั้นแกฟังเลย
เดี๋ยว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 แกสองคนใครจะร้องใครจะฟังเนี่ยแกบ้ากันหรือเปล่าเนี่ย
ใครบ้า
แกสองคนอ่ะ
นี่แกฟังไม่รู้เรื่อง
เออ
แกรู้ไหม รู้ไหม อ้าวแล้วฉันจะรู้เหรอแกยังไม่รู้เลย
รู้ที่เราสองคนรู้กันสิ
รู้อะไร
เอาก็รู้แล้วใครจะร้อง
แกคนจังหวัดอะไรอ่ะ
มหาสารคามไง
แล้วแกจะร้องเพลงอะไร
แกจะฟังเพลงไหนเล่า
ฟังเพลงภูไทย
ก็จะร้องภูไทยนี่แหละ
แกร้องได้
แกฟังเป็นอ่ะ
ไอ้ผมมันร้องได้ทุกเพลงอยู่
ไอ้ผมก็ฟังได้อยู่แล้ว
เอางั้นแกร้องเลย
งั้นแกฟังเลย
อ้าวดนตรีขึ้น
ขึ้นเลย
ขึ้นเลย
ขึ้นที่อยู่เฉยๆทำไม
ขึ้น
เออรอตายแล้วยืนหัวหลิมไม่บ้า
ขึ้นเลย
เอาเลยมันตบหัวหลุด หลบนะหลบนะหัวหน้าหลบนะ
เออบุญไหลนี่สังเกตนะมาอยู่กับผมกี่เดือนแล้วเนี่ย
เจ็ดเดือนนะครับ
เจ็ดเดือนรู้สึกก็ไปเล่นที่ไหนนะทั่วประเทศไทยเวลาวงดนตรีมหาสนุกไปแสดงนี่นะคนจะชอบคอนเสิร์ตร้องเต้นเล่นตลกของเราคนชอบบุญไหลเยอะเนี่ยสังเกตนะสังเกตนะ
ครับ
ไม่รู้จะอยู่กับผมนานไหม นะตลกมาอยู่กับผมพอดังก็ไปหมดขนาดไม่ดังยังมีมาดเลยเดี๋ยวนี้
ผมอยู่ครับผมอยู่กับหัวหน้าตลอดเลย
จะเชื่อได้ไง
อ้าวหัวหน้าไม่เชื่อผมเซ็นสัญญากับผมไหมล่ะ อ้าว เอาไหมเอาไปยี่สิบปีเลยว่าแต่ว่าแกจะอยู่ถึงไหม
มันเป็นช้อยที่นักไม่ต้องสัญญาดีกว่าไม่ต้องเอากฎหมายนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม
นับถือครับ
กล้าสาบานต่อหน้าส้วมในห้องบันทึกเทปของเราไหม
สาธุส้วมอันศักดิ์สิทธิ์ไม่มีอะไรศักดิ์สิทธิ์กว่าส้วมแล้วเหรอครับ
ส้วมไม่ดีตรงไหน พี่ต่อยก็ต้องเข้าครูบาอาจารย์มายังต้องเข้าเลย ถ้าสิ่งไม่ดีนะครูบาอาจารย์จะไม่เข้าไปหรอกแสดงว่าส้วมดีจริงไหมอาจารย์ อ่า
สาธุส้วมอันศักดิ์สิทธิ์หากวันไหนข้าพเจ้าท้าวบุญไหลเนี่ยคิดคดทรยศต่อโน้ตออกจากโน้ตไปขอให้ลูกมีอันเป็นไปถึงตายแต่ถ้าหากวันไหนหัวหน้าโน้ตไล่ลูกออกก็ขอให้แกตาย
ฉันว่าถอนคำสาบานดีกว่านะ ถอนเลยดีกว่า
ถอนเลย
อ่าถอนเลย
ฟังหรือยัง
ภูไทยแกจะร้องยัง
แกจะฟังหรือยังล่ะครับ
ฟังเลย
โอ้ย น้อง ลาสาวคนงามเอ้ย โอ้นี่หัวหน้าหัวหน้า เดี๋ยวเดี๋ยว หัวหน้าช่วยเป็นลูกคู่ให้ผมหน่อยครับ
ลูกคู่ยังไง
ลูกคู่ลำพูไทยต้องมีเฮ้ยยะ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 นี่
แล้วผมทำตอนไหนอ่ะ
ดูหน้าผมผมพยักหน้าหัวหน้าก็
เฮ้ยยะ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 
อ่าโอ้ย น้อง ละสาวงามเอ้ย
เฮ้ยยะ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 
อันนี้เขียนจดหมายไปหาน้องพันยายก่อนละตอนละตอนนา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 
เฮ้ยยะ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 
พอดีกว่าผมปวดคอ
อ้าว
ไม่ไหวแล้วหัวหน้าเวลาจะเฮ้ยย่าไม่ต้องดูหน้าผมแล้ว
ทำไง
ดูรองเท้าผมนี่
ยังไงครับ
ถ้าผมยกรองเท้าหัวหน้าก็
เฮ้ยยะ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 
อ้า
เฮ้ยยะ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 
เออแกนี่เข้าใจกับรองเท้าไวนะเนี่ย อัจฉริยะนะเนี่ย
โอ้แค่รองเท้าน้องฉันทุกคนนี่ยิ่งถุงเท้านี่มันทำได้หมดเลย อ่า
เอารองเท้าโอ้ย น้อง ละสาวคนงามเอ้ย
เฮ้ยยะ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 
อันนี้เขียนจดหมายไปหา
เฮ้ย
วัน
เฮ้ย
หลอนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
นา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 
เฮ้ย
เฮ้ย โยอันนี้มันลีลาผม
อ้าวไม่ได้ส่งซิกเหรอ
ให้ผมยกก่อนสิครับ
เหรออ้าวคราวนี้ถ้าเกิดผมจะร้องเพลงโคราชบ้างแกเป็นลูกคู่ได้ไหม
ไม่ใช่ แกคิดว่าฉันเป็นได้ไหมล่ะ
ฉันว่าเป็นได้
เหรอ
อ่า
ทำยังไงลูกคู่
ลูกคู่โคราชมันจะเอเฮเอเฮเอ
ผมไม่ทำตอนไหนครับ
ดูก้นผม เวลาผมสายก้นคุณก็เอเฮเอเฮเอ อ่ะลองได้
เอ เฮเอเฮเอ
อืมไอ้นี่เข้าใจกับง่ามก้นไวดีเหมือนกัน ไปหลงน้ำคำจำพลาเขาบอกกันว่าบางกอกไปหลงขลมเขาหลอกจนถึงบางกอกเมืองกรุง
เอ เอเอ
เมืองกรุงเขาใส่ใส่ซอยล้ำคาแถมคาในหน้าแสนยุ่งไม่สมคำมั่นหมายมุ่งต้องจากเมืองกรุงแสนไกล
เอ เอเอหัวหน้าหัวหน้า
แสนไกล
หัวหน้าหัวหน้าถอดกางเกงดีกว่า
เขาไม่ได้ออกทีวีไม่ได้อยู่บ้าน แม่ไก่ตะเภามากัดตะผกคนบ้านโคกว่ายน้ำก็ไม่เป็น จึงทำปุ๊บปุ๊บมาทำปับปั๊บมาทำอีลักมาทำอีเหลือกไอ้คันจากความไอ้มันก็เสือกไอ้เงือกไปตำดินจำตาพี่หลักน้องมากแล้วพี่จึงตามน้องมาพี่แอบมองน้องตรงช่องแมวมันเหม็นเยี่ยวจริงจริง
เอ เอเอ
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
โอ้ย นอ ละสาวคนงามเอ้ย
เอ เฮเอเฮเอ
เฮ้ยอย่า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 โอ้ย นอ ละสาวคนงามเอ้ย
เอ เฮเอเฮเอ
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยโอ้ย นอ ละสาว คนงามเอ้ย
เอ เฮเอเฮเอ
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ย
เอ
ผมเหนื่อยหัวหน้า
ฮะ
เมีย
ไม่ทำอะไร
เอาก็เมียละเนาะที่ว่าคืออย่างนั้นคนเขามันเมียก็เต้นโดมกับเมียละเนาะเนาะเนาะ
มันเนาะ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 นี่หมายถึงอะไร
อ่าอ่าอ่าเอาเอาเด้อปะนีละพอเอาเด้อปะนีละเมีย
ไม่พูดถึงพูดถึงพูดอ่ะ
พูดบอกเอากับมืออีสานแข็งแรงกับแหงแต่ล่มฝนอ่าอ่าอ่า เดี๋ยวหัวหน้าช่วยอาอาให้ผมดีกว่า
ได้ได้ได้
เมืองอีสานแข็งแรงกับแหงแต่ล่มฝน
อ่าอ่าอ่า
นิ้วอย่างนี้ด้วยสินี่นี่นี่
นู่นคนนู้นน่ะทำได้ลองเลย
ไหน
คนนี้เก่งอ่า อ่ะ นี่ คนนี้คนนี้ทำได้ลองอ่ะอ่ะอ่ะ
เมืองอีสานสิแห้งแล้งก็แห้งแต่รักลมฝน
อ่าอ่าอ่า
อ่าอ่าอ่า
เออไปอาไหนแล้วอานะเขาขายข้าวต้ม
อ๋อไม่รู้คนละอากันอะไรตลกใหม่ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่ไหมฝึกไว้อีกหน่อยจะเก่งเอง
ครับผม
รับเดรับโอ้โห
ฝึกไว้อีกหน่อยจะเก่งเอง
อ่านี่นี่ตอนนี้โน้ตเชิญยิ้มเนี่ยได้ข่าวว่าเป็นคนสู้ชีวิตด้วย
โอ้ผมสู้ชีวิตมาก่อนสังเกตนะฮะช่วงทไวไลท์มีคนสู้ชีวิตสังเกตโลโก้จะต้องเป็นผมใส่เสื้อแสด
แวบหันมา
สู้แบบหมาจนตรอก จนจนไม่มีใครคบแล้วเดี๋ยวนี้ว่าใครไม่ได้แล้ว ในทีมผมก็ทำอะไรตามอารมณ์กันหมดแล้วตอนนี้
อ๋อได้ยังไงก็ได้แล้วพวกเราไปกลับเถอะ
ครับ
เออ
อยู่ด้วยกันด้วยครับ
ไปไหนอะ
โน้ตเชิญยิ้มและชาวคณะครับพักสักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนและเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการครับ